เริ่มที่แผ่นหลังนะคะก็ใช้น้ำเป็นสื่อเหมือนเดิมนะคะเกลี่ยน้ำให้ทั่วบริเวณแผ่นหลังของลูกค้านะคะ โอเค อันนี้ถ้าเวลาเราทำจริงเนาะผ้าถ้าอยู่ในห้องที่มันมิดชิดเราก็สามารถที่จะ เปิดให้มันได้เยอะกว่านี้นะคะแต่อันนี้เราก็จะ save นะคะ save นะคะออกสื่อ <laughs> นะคะตักครั้งเดียวนะคะตักครั้งเดียวแล้วก็ ปาดเนื้อครีมหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะโอเคแล้วก็เกลี่ยบริเวณแผ่นหลัง อ่าก็จะเริ่มขัดนะคะ อ่าขัดก่อนนะขัดไปทีละข้างนะคะขัดด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ ขัดเสร็จปุ๊บก็ไปอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนกับพอกขึ้นไว้นิดนึงนะคะอ่า บริเวณต้นแขนนะคะแล้วก็ขัดให้ทั่ว อ่าก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะคะก็เริ่มขัดเนาะ อ่าตอนนี้ก็ขี้ไคลเริ่มออกแล้วนะคะ เยอะมากนะ อันนี้ปัญหาแบบมีสิวด้านหลังนิดหน่อยนะคะก็ถ้าเราอาทิตย์หนึ่งนะคะเราทำสิบสี่วันนะคะทำครั้งหนึ่งเนาะตรงนี้ก็ช่วยลดปัญหาให้ลูกค้าได้นะคะผิวลูกค้าก็จะใสขึ้นนะคะเพราะว่าตัวสิวด้านหลังนี่เกิดจากการที่เราสะสมนะคะแล้วเราเราขัดไม่ถึงนะคะมันก็จะต่อมไขมันนะคะสะสมแล้วก็เกิดการอุดตันนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะช่วยลดอาการ สิวนะคะบริเวณด้านหลังเนาะผู้หญิงนะคะที่เรามีปัญหาเยอะๆนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้เซตสปาระเบิดขี้ไคลช่วยได้นะคะช่วยแก้ปัญหาได้ ขั้นต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการขัดบริเวณด้านหน้าก็เริ่มที่เท้าหน้าก่อนนะคะเท้าหน้าก่อนนะคะ